สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ของเรากันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เจขอแนะนำ 15 อันดับละครช่อง 7 ที่คิดถึง EP ที่ 2 บอกเลยนะคะว่าสาวกช่อง 7 สีไม่ควรพลาด จะมีเรื่องอะไรกันบ้างนั้นเชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ อันดับที่ 1 ธิดาวานร มีทั้งหมด 3 ภาค ภาคที่ 1 ธิดาวานร ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ. 2551 ภาคที่ 2 ธิดาวานร 2 ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ. 2552 ภาคที่ 3 ธิดาวานร 3 ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ. 2554 เป็นละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้ ในละครเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการผจญภัยในป่า และเรื่องราวการตามหาเพชรสีชมพูที่หายไป อันดับที่ 2 คมแฝก มีทั้งหมด 2 ภาค ภาคที่ 1 คมแฝก ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ. 2551 ภาคที่ 2 คมแฝก 2 รุกฆาต ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ. 2552 ในละครเป็นเรื่องราวของกันเกรียงไกร นายตำรวจสัญญาบัตรหนุ่มอนาคตไกล ผู้ต้องติดคุกนานถึง 10 ปีเพราะถูกใส่ความหาว่าฆ่าคนตาย และ 10 ปีให้หลัง กันเกรียงไกรกลับมาพร้อมกับไม้คมแฝก หวังกลับมาเพื่อชำระความแค้นที่มีต่อแสนราชสีห์เพื่อนรักเคียงกายที่ไปไหนไปกัน แสนราชสีห์คือคนใส่ร้ายจนกันเกรียงไกรต้องติดคุกและแสนราชสีห์ก็กลายเป็นผู้มีอิทธิพลซึ่งเข้ามาครองเมืองพลในเวลาต่อมา เป็นละครที่เรตติ้งแรงไม่แพ้เรื่องไหนในเวลานั้นเลย อันดับที่ 3 แจ๋วใจร้ายกับคุณชายเทวดา ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ. 2552 ในละครเป็นเรื่องราวภารกิจของแจ๋วพี่เลี้ยงสาวสวยที่ได้รับมอบหมายให้ดัดนิสัยคุณชายอารมณ์ร้ายขี้เอาแต่ใจ แต่โชคชะตากลับส่งศรรักปักกลางใจแจ๋วเข้าอย่างจัง กลายเป็นบ่วงมัดใจพี่เลี้ยงสาวเข้าเสียเอง นำแสดงโดยอ้ำพัชราภา เป้อารักษ์ อันดับที่ 4 ลูกผู้ชายพันธุ์ข้าวเหนียว ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ. 2553 ในละครเป็นเรื่องราวของเสือหนุ่มเลือดอีสานที่วัยหนุ่มได้รับพลังพิเศษจากข้าวทิพย์ ในวันที่พระอาทิตย์ดวงจันทร์ดาวเสาร์ตั้งฉากกับโลก เขาสามารถต่อยควายล้มได้ทั้งยืน ดำน้ำอึดและถึงขนาดที่ว่าโดนฟ้าผ่ายังไม่ระคายผิวเลย และในเวลานั้นครอบครัวเขาถูกรังแกจากผู้มีอิทธิพล พ่อแม่โดนทำร้าย น้องสาวโดนจับตัวไปขายที่กรุงเทพ เมื่อกฎหมายไม่สามารถสร้างความยุติธรรมให้กับเขาได้ ก็เห็นจะมีเพียงแค่กำปั้นปืนลูกซองไทยประดิษฐ์ และหัวใจนักสู้ของเขาเท่านั้นที่จะปกป้องครอบครัวไว้ได้ นำแสดงโดยนิววงศกร เชียร์นิคำพร อันดับที่ 5 คุณชายตำระเบิด ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ.
2553 ในละครเป็นเรื่องราวความรักของคุณชายตำระเบิดกับสาวใช้อย่างจิ้งหรีดสุดแสบ จากชายหนุ่มบ้านนอกคอกนาที่ฝีมือตำส้มตำรสแซบระดับเซียนที่หาคนมาเทียบเทียมได้ยาก จากพ่อค้าขายส้มตำธรรมดาได้รับโชคลาภกับการถูกหวยเป็น10 ล้านจนกลายมาเป็นคุณชายสุดหล่อในเมืองกรุง และได้นำพาให้เขามาพบกับการพิสูจน์รักแท้นำแสดงโดยเติ้ลตะวัน ทับทิมอัญญาริน อันดับที่ 6 นางฟ้ากับมาเฟีย ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ. 2554 ในละครเป็นเรื่องราวของราม ตำรวจหนุ่มที่ต้องมาสวมบทเป็นอาชญากรเพื่อปฏิบัติการลับสุดยอด แต่โชคชะตาพาให้เขาต้องแต่งงานกับเมฆขลา แอร์โฮสเตสสาวสวยผู้มองโลกใสสะอาด ภารกิจลับจึงกลายเปลี่ยนเป็นภารกิจรักท่ามกลางกระสุนและควันปืน นำแสดงโดยเบสุกลรวัฒน์ แพนเค้กเขมนิจ อันดับที่ 7 เสน่ห์บางกอก ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ. 2554 ในละครเป็นเรื่องราวของแพรพนมพร ผู้ที่มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักร้องแม้ครอบครัวจะไม่เห็นด้วยก็ตาม แพรพนมพรได้ตัดสินใจหนีเข้ากรุงเทพเพื่อมาทำตามความฝันที่อยากจะเป็นนักร้องออกอัลบั้ม แต่ความจริงกับความฝันต่างกันสิ้นเชิง ความจริงไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเอาไว้ แพรพนมพรต้องกัดฟันสู้ฝ่าฟันอุปสรรคหลายอย่าง จนในที่สุดวันที่เขารอคอยก็มาถึงนำแสดงโดยพศรัน กุญแจซอนป่านทอทอง อันดับที่ 8 เพลงรักบ้านนา ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ. 2554 ในละครเป็นเรื่องราวของสองหนุ่มเพื่อนรักที่เดินทางกลับมาบ้านเกิดอีกครั้งหลังจากหายไปเป็น10 ปี ทั้งสองหลงรักสีแพรสาวสวยประจำหมู่บ้าน แต่มีสีไพน้องสาวสุดห้าวของสีแพรคอยกีดกัน เพราะคิดว่าสองหนุ่มเป็นผู้ไม่เอาไหน ขณะเดียวกันเธอก็เป็นตัวตั้งตัวตีคอยต่อสู้กับอิทธิพลเถื่อนของบุญช่วยและชิงชัย สองพ่อลูกผู้ร่ำรวยที่สุดในหมู่บ้าน ระหว่างนั้นเองก็ได้มีบุคคลลึกลับออกมาขัดขวางธุรกิจมืดของบุญช่วยจนงานเสียหายบ่อยครั้ง สองพ่อลูกจึงสืบหาตัวหนอนบ่อนไส้และคิดกำจัดสีภัยให้พ้นทาง แต่สีภัยก็ได้ทวนมาช่วยไว้ทุกครั้งจนก่อเกิดความรัก ขณะที่เมินมีโอกาสจะช่วยสีแพรจากการถูกชิงชัยปล้ำ เธอจึงเปิดใจรับรักเมิน ต่อมาทั้งทวนและเมินวางแผนจับกุมสองพ่อลูกได้สำเร็จ และเปิดเผยตัวตนว่าต่างเป็นตำรวจปลอมตัวมาเพื่อกำจัดคนชั่ว หลังภารกิจลุล่วงคู่รักทั้งสองก็จัดงานแต่งพร้อมกันอย่างมีความสุข อันดับที่ 9 แม่ปูเปรี้ยว ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ.
2555 ในละครเป็นเรื่องราวของปู สาวน้อยจอมแก่นเป็นลูกสาวกำนันธงเจ้าของเกาะที่มีธุรกิจมะพร้าวนนท์ หนุ่มนักข่าวและปูได้ตกลงที่จะร่วมมือช่วยกัน เพื่อที่จะเปิดโปงรัฐมนตรีเรื่องธุรกิจป่าไม้ จนเกิดมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน โดยไม่รู้ว่าเขาเป็นเพื่อนกับพ่อของเธอเอง นำแสดงโดยอ้วนรังสิต เปรี้ยวทัศนียา อันดับที่ 10 มนต์รักแก้บน ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ. 2555 เป็นละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่แอบแฝงแง่คิด คนเราถ้าทำดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่อมคุ้มครองหรือที่เรียกกันว่าคนดีผีคุ้ม ในละครเป็นเรื่องราวของชายหนุ่มกับท่านเจ้าที่สุดแสบที่ทำเรื่องราวความรักต้องมายุ่งอีรุงตุงนางอยู่กับการแก้บน แล้วครั้งนี้เป็นเพียงมนต์รักแก้บนหรือรักที่เกิดจากใจ นำแสดงโดยโตนนท์วงบุญ อุโกรุกฝนทิพย์ อันดับที่ 11 หยกเลือดมังกร ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ. 2555 ในละครเป็นเรื่องราวของหยกเด็กหนุ่มอนาคตไกลใกล้จะเรียนจบจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจ หยกเป็นเด็กกำพร้าและเขาอยู่กับคมทวนอดีตนักมวยขาเป๋ที่หันมาเปิดโรงเรียนฝึกสอนศิลปมวยไทยเล็กๆริมน้ำ แม้ชะตาต้องพลิกผันไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ให้กำเนิด แต่ก็เหมือนฟ้าได้ลิขิตเอาไว้แล้วว่าเขาคือ ลูกมังกรนำแสดงโดยพศรัน มินพีชยา อันดับที่ 12 โดมทอง ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ. 2556 ในละครเป็นเรื่องราวของวิรงรอง จำต้องมาอยู่ที่โดมทองด้วย2เหตุผลคือ เพื่อมาดูแลคุณมนทา ย่าของอดิศรและเพื่อพิสูจน์ให้อดิศรเห็นว่าเธอไม่ต้องการแย่งพิษ อดีตคนรักที่แต่งงานกับพินทอง หลานสาวของอดิศรกลับคืน และต้องพบกับเรื่องราวหลอนๆที่อยู่บนโดมทอง เสียงและภาพหลอนที่คนในบ้านต่างผวานำแสดงโดยวีวีรภาพ เปรียวทัศนียา อันดับที่ 13 กุหลาบร้ายกับนายตะวัน ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ. 2556 ในละครเป็นเรื่องราวของคุณหนูโรสลินคุณหนูขี้วีนกับตะวันเจ้าของไร่กุหลาบที่เป็นศัตรูกันตั้งแต่แรกเจอ แต่สวรรค์กลับเล่นตลก เมื่อปู่ของทั้งคู่สัญญาจะให้หลานทั้งสองแต่งงานกัน โรสลินจึงต้องย้ายมาอยู่ที่ไร่กุหลาบ จากศัตรูคู่กัดเริ่มกลายเปลี่ยนมาเป็นความรักที่ขาดกันไม่ได้ นำแสดงโดยกันกันตถาวร ใหม่ดาวิกา อันดับที่ 14 ลูกผู้ชายหัวใจเข้ม ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ. 2557 ในละครเป็นเรื่องราวเส้นทางชีวิตของสองหนุ่ม ทีมและไทย ทางบ้านค่อนข้างยากจนและต้องพบอุปสรรคเมื่อเสาหลักของครอบครัวอย่างคนเป็นพ่อได้เสียชีวิตลง ทีมจึงต้องทำงานเพื่อหาเงินเลี้ยงดูแม่พี่ชายที่เป็นออทิสติกและส่งเสียน้องคนเล็กอย่างไทยให้เรียนหนังสือจนจบ โดยทีมจำเป็นต้องขึ้นชกมวยตามคำขอของแม่ที่ไม่ได้อยากให้ทีมตายเหมือนพ่อ ทั้งที่มันจะเป็นทางเดียวที่จะสร้างรายได้ได้ดีด้วยความสามารถของทีมที่ไม่มีใครเทียบเทียมได้ นำแสดงโดยทันธนากร ออฟชนะพล อันดับที่ 15 เพลิงพระนาง ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ. 2560 ในละครเป็นเรื่องราวการแย่งชิงอำนาจในนครทิพย์ นครทิพย์เป็นนครที่รุ่งเรืองมีอาณาเขตกว้างใหญ่มีเมืองประเทศราชมากมาย แต่ละวันจะมีเจ้าเมืองต่างๆนำดอกไม้เงินดอกไม้ทองมาถวายอยู่ไม่ขาด แต่ด้วยความที่คนในนครทิพย์ต่างมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันจึงเกิดความอิจฉาริษยาซึ่งกันและกัน จนนำไปสู่สงครามแย่งชิงอำนาจและบัลลังก์จนทำให้อาณาจักรล่มสลายไปในที่สุด ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ 15 อันดับละครช่อง 7 ที่คิดถึง EP ที่ 2 เพื่อนๆทันเรื่องไหนกันบ้าง หรือชอบเรื่องไหนเป็นพิเศษอย่าลืมคอมเมนต์บอกเจด้วยนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ EP หน้าเจจะมาแนะนำหรือจัดอันดับเรื่องอะไร โปรดรอติดตามรอรับชมกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้เจต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ สวัสดีจ้า